สุภาษิต19ข้อ16เอาละมาดูกันเลยมาอ่านด้วยกัน1 2 3บุคคลที่รักษาพระบัญญัติก็รักษาชีวิตของตนบุคคลที่ดูหมิ่นพระวจนะก็จะถึงตายโอ้พระคัมภีร์ทำไมพูดแรงจังเลย คนที่ดูหมิ่นพระวจนะจะถึงตาย แต่คนที่รักพระวจนะ จะรักษาชีวิตของตน แสดงว่าเราต้องเป็นคนแบบไหนเนี่ยนี่พูดถึงคนสองประเภทนะ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงคนสองประเภทนะให้ชื่อคำเทศนานะวันนี้นะเช้านี้เลยสองคนสองคม
ว้าว
พี่น้องคุ้นไหมเนี่ยคำนี้ สองคนสองคมพี่น้องไปคุ้นที่ไหนฮะ
หนัง
หนังมันมีหนังจีนหนังฮ่องกงเรื่องหนึ่งสองคนสองคม พระคัมภีร์ข้อนี้กับชื่อนี้เหมาะกันเลย ก็คือพระคัมภีร์พูดถึงคนสองคนสองประเภท และพระคัมภีร์พูดถึงพระวจนะที่เป็นเหมือนดาบสองคมใช้สองด้าน พระวจนะเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเป็นดาบสองคม หมายถึงการใช้สองด้าน ด้านหนึ่งใช้เสริมสร้างชีวิตของเราให้จำเริญขึ้น ด้านหนึ่งนั้นใช้ พิพากษาเรา นะพระคัมภีร์บอกว่าบุคคลผู้รักษาพระบัญญัติก็รักษาชีวิตนี่คือ คมหนึ่ง บุคคลผู้ดูหมิ่นพระวจนะก็จะถึงตายนี่คืออีกคมหนึ่ง คมหนึ่งชีวิตเราดีขึ้นจำเริญคมหนึ่งชีวิตเราไปถึงตายถูกพิพากษานี่นะมาดูด้วยกันสองคนสองคมเป็นยังไงบ้าง ประการที่หนึ่ง คนที่รักพระวจนะนี่คือคนประเภทที่หนึ่ง คนที่รักพระวจนะคนประเภทนี้ พระวจนะจะเป็นคมสำหรับเสริมสร้างเขา นะเพราะว่าข้อ16ตอนต้นใช่ไหม บอกว่าบุคคลที่รักษาพระบัญญัติก็รักษาชีวิตของตน คนที่รักพระวจนะเนี่ยจะแสดงท่าทีเป็นธรรมชาติชีวิตออกมา3อย่าง มีอะไรบ้าง1เขาจะเห็นคุณค่าพระวจนะ จะให้ราคาพระวจนะของพระเจ้าสูง นะไม่ด้อยค่าพระวจนะ จะรู้สึกว่าพระวจนะมีคุณค่าสำหรับเขา เขายอมเสียประโยชน์อย่างอื่นได้ เพื่อจะแลกกับ พระวจนะของพระเจ้า เห็นไหมเราไปค่ายกันทุกปีใช่ไหมพี่น้อง
เมน
ทำไมเรายอมเสียรายได้ ขณะที่ถ้าเราไปทำงาน5วันใช่ไหมเราก็จะมีรายได้5วัน แต่หลายคนยอมลางานยอมทิ้งรายได้5วัน เพื่อจะไปค่าย ก็เพราะว่าเราแลกไงเราแลกผลประโยชน์รายได้เพื่อเอาคุณค่าพระวจนะของพระเจ้าเพราะเราไปค่ายนั้นไปสร้างชีวิตเรา5วันเลยนะใช่ไหม เราไปสร้างชีวิตเราหรือเรามาโบสถ์การมาโบสถ์เราชีวิตเราจำเริญชีวิตเราได้รับการเสริมสร้างเห็นไหมถ้าคนเห็นคุณค่าให้คุณค่าพระวจนะของพระเจ้าจะให้ราคาหมายว่าโอ้เป็นสิ่งมีคุณค่าเหลือเกินเรายอมแลกกับ บางสิ่งบางอย่างเพื่อเอาคุณค่าสิ่งนี้ทีนี้ก็เรียกว่าคนที่รักพระวจนะของพระเจ้าจะเห็นคุณค่าพระวจนะแล้วก็สิ่งที่สองที่แสดงออกก็คือหิวกระหาย คนรักพระวจนะเนี่ยจะมีอาการหิวกระหาย จะสังเกตอาการได้เลยคนกระหายพระวจนะนี่นะ อยากเรียนพระคัมภีร์อยากฟังคำเทศน์อยากฟังคำสอน อยากมาโบสถ์อยากไปแคร์ อยากไปค่าย <laughs> อยากไปสัมมนาบีซีโอ้เขามันความหิวกระหายมันจะแสดงออกคนไม่กระหายนี่จะเฉยมากเลย ลากไปยังไม่ไปเลย นะลากไปค่ายลากไปสัมมนาบีซีลากมาโบสถ์ยังไม่มาเพราะว่ามันไม่กระหายไงเห็นไหมพี่น้องคนไม่มีใจรักพระวจนะเนี่ยจะไม่มีความหิวกระหายจะไม่มีความปรารถนาไม่ต้องการเห็นไหมครับอีกอาการหนึ่งของคนที่รักพระวจนะที่จะแสดงออกคือการให้เกียรติพระวจนะ คนรักพระวจนะจะให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้า เขาจะรู้ว่าเอ๊ะพระคัมภีร์สอนแบบนี้เราก็ต้องยอมรับหลักการพระคัมภีร์เทศนาฟังคำเทศนาวันอาทิตย์ใช่ไหมที่โบสถ์เราเนี่ยเราจะมีค่านิยมอันหนึ่งก็คือว่าเราจะ ลุกขึ้นยืนเวลาอ่านพระวจนะอันนี้ก็เป็นการแสดงทางกายภาพ เป็นการให้เกียรติพระวจนะ การให้เกียรติจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยืนอ่านพระคัมภีร์และก็คิดว่านั่นคือเสร็จสมบูรณ์ในการให้เกียรติการให้เกียรติเป็นการให้เกียรติต่อพระวจนะเช่นเราไม่ละเมิดเราเคารพต่อหลักการพระคัมภีร์พระคัมภีร์ว่าแบบนี้เราก็เคารพต่อหลักการพระคัมภีร์เราไม่ดื้อเราไม่ดื้อแพ่งเราไม่กบฏต่อหลักการพระคัมภีร์คนบางคนเขาอยากทำตามใจตัวเองเนี่ยเขายอมทิ้งหลักการพระคัมภีร์ เพื่อจะทำตามใจตัวเองใช่ไหมอันนั้นเรียกว่าไม่ให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้า การให้เกียรติพระวจนะคือการที่เรานั้นยกย่องเทิดทูนพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะนั้นคนประเภทนี้ชีวิตจะจำเริญขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าพระวจนะจะเสริมสร้างพัฒนาเขาให้จำเริญขึ้นชีวิตจะมั่นคงปลอดภัยดังที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าบุคคลที่รักษาพระบัญญัติจะรักษาชีวิตของตน ก็คือชีวิตเราจะปลอดภัยอยู่ในทางของพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะให้เกียรติเราถ้าเราให้เกียรติพระวจนะพระเจ้าก็จะให้เกียรติเราชีวิตเราก็จะ จำเริญดีขึ้นมั่นคงปลอดภัยในพระเจ้านะครับ สุภาษิตบทที่16ข้อ20ได้พูดเสริมในเรื่องนี้ไว้นะบอกว่าผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรืองและคนที่วางใจในพระยาเวห์จะสุขสบาย นี่พระธรรมตอนนี้บอกคนที่ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นพี่น้อง ฟังคำเทศฟังคำสอนเนี่ยพี่น้องต้องตื่นเต้นให้มากที่สุด
เอเมน
เพราะนั่นแสดงถึงการที่เราใส่ใจเอาใจใส่ นะถ้าเรานั่งหลับนั่งง่วงนั่งเหงานี่แสดงว่าเราไม่มีความตื่นเต้นในการฟังพระวจนะมันก็เลยฟังด้วยความเพลิดเพลินก็เลยง่วงๆก็เลยจะหลับมิหลับแหล่ใช่ไหม ดังนั้นพี่น้องต้องฟังพระวจนะด้วยอาการตื่นเต้นเอเมนไหม
เอเมน
มาประการที่สอง คนประเภทที่สองคือคนที่หมิ่นพระวจนะคนประเภทนี้จะเจอคมหนึ่งของพระวจนะคือคมแห่งการพิพากษา นะเพราะพระคัมภีร์บอกว่าบุคคลที่ดูหมิ่นพระวจนะก็จะถึงตาย คำว่าถึงตายนั้นหมายถึงว่าการที่เรานั้นไม่ได้รับ ผลดีแห่งพระพร แล้วก็นำชีวิตเราไปสู่ความตกต่ำย่ำแย่ รวมไปถึงการถูกพิพากษา นะดังนั้นความตายจึงครอบคลุมกับสิ่งต่างๆที่เป็นความย่ำแย่ในชีวิตของเรานั่นเองนะครับ คนที่ดูหมิ่นพระวจนะหมายถึงคนที่ไม่เห็นคุณค่าจะแสดงออก ด้วยท่าทีการด้อยค่าพระวจนะไม่ให้เกียรติดูหมิ่นทั้งท่าทีการกระทำคำพูด ตัวอย่างการแสดงออกของคนที่ดูหมิ่นพระวจนะนะเช่น 1. ไม่เชื่อฟังพระวจนะ การไม่เชื่อฟังพระวจนะก็เท่ากับดูหมิ่นพระวจนะแล้ว คือพระคัมภีร์พูดแบบนี้พระคัมภีร์บอกแบบนี้แต่เราดื้อแพ่งเราดื้อกบฏไม่อยากทำตามพระคัมภีร์อยากทำตามใจตัวเอง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ ที่เรานั้นหมิ่นพระวจนะของพระเจ้า เห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงการที่เรานั้นไม่ได้ให้เกียรติต่อหลักการพระวจนะของพระเจ้านะครับ คนที่ดูหมิ่นพระวจนะจึงยอมทิ้งหลักการยอมล้มหลักการพระคัมภีร์เพื่อจะทำตามใจตัวเองได้นะครับ สิ่งที่สองที่คนประเภทนี้แสดงออกในการ ดูหมิ่นพระวจนะนะก็คือเพิกเฉยต่อพระวจนะ เพิกเฉยคืออะไรอ่ะเพิกเฉยคือการที่เราเฉยเมยไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ตระหนักถึง คุณค่าสิ่งดีในพระวจนะเราเฉยเมยเราเพิกเฉยมีพระคัมภีร์อยู่ที่บ้านเราก็ไม่สนใจเราก็ไม่อ่าน นะขนาดมีแอปโทรศัพท์นะมีเสียงในแอปอ่านให้เราฟังเราก็ยังไม่สนใจที่จะฟัง พี่น้องสมัยก่อนเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราต้องอ่านเองนะ ใช่ไหมผมเนี่ยสมัยนู้นไม่มีแอปเลยนะอ่านเองทุกตัวอักษรอ่านเองหมดเลยนะโอ้โหพี่น้องคิดดูพระคัมภีร์หนาขนาดไหนอ่ะเราต้องอ่านจบแล้วอ่านมากลับมาอ่านใหม่นะคือพระคัมภีร์นี้อ่านยังไงก็อ่านไม่สิ้นสุดนะอ่านจบรอบหนึ่งมาอ่านใหม่รอบที่สองตั้งแต่ต้นปฐมกาลไป ยันวิวรณ์และกลับมาอ่านใหม่อีกอย่างเงี้ยมันคืออ่านไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะฮะ สมัยนี้โอ้โหแบบสะดวกสบายมากเลยโทรศัพท์ในแอปนะมีเสียงอ่านให้เราด้วยนะเราแค่กดนี่มันอ่านให้เราฟังใช่ไหมเราก็แค่นั่งฟังอย่างเดียวพี่น้องคิดว่ามันง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นขนาดง่ายขนาดนี้คนบางคนยังไม่สนใจเลย เขาเรียกว่าเฉยเมยต่อพระวจนะเพิกเฉย เห็นไหมฮะ มีนักเทศมาเทศให้เราฟังเราก็ยังไม่อยากฟัง มีคนมาสอนเราเราก็ยังไม่อยากเรียน เนี่ยเขาเรียกว่าเพิกเฉย เฉยเมยคนดูหมิ่นพระวจนะจะแสดงการเฉยเมยนะฮะ ประการที่3นะคนที่แสดงออกคนประเภทนี้ที่แสดงออกก็คือด้อยค่าพระวจนะต่ำกว่าสิ่งอื่น คืออย่างอื่นมีคุณค่าแต่พระวจนะไม่มีคุณค่าสำหรับเขา เช่นเงินทองมีคุณค่าสำหรับเขาเขาสามารถสละเวลาไปหาเงินหาทองได้ตลอดแต่ไม่มีเวลาอ่านพระคัมภีร์ไม่มีเวลาฟังคำเทศน์ไม่มีเวลาฟังคำสอนไม่มีเวลาไปค่ายไม่มีเวลาไปสัมมนาไม่มีเวลาไปเรียนพระคัมภีร์ ไม่มีเวลามาเรียนพบช.เนี่ยคือด้อยค่า ให้คุณค่าอย่างอื่นได้นะอะไรที่เป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เขาคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับเขาเขาให้คุณค่าหมดให้คุณค่ากับแฟนได้ใช้เวลากับแฟนได้แต่ไม่มีเวลามาฟังคำเทศน์ ใช้เวลาไปช้อปปิ้งได้แต่ไม่มีเวลามาเรียนพบช.อะไรพวกนี้คือเขาเรียกว่าด้อยค่าพระวจนะ นะฮะ ดังนั้น คนประเภทนี้จึงเรียกว่าคนที่หมิ่นพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่7ข้อ26 27นี่นะพระเยซูได้เตือนไว้ พระเยซูพูดไว้บอกว่าแต่บุคคลที่ได้ยิน คำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเหมือนคนที่โง่เขลาสร้างบ้านเรือนของตนไว้บนทรายและฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นบ้านนั้นก็พังทลายลงและการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่ เห็นไหมฮะเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ไม่สนใจต่อพระวจนะไม่เอาหลักการพระคัมภีร์ฟังพระวจนะก็ไม่ได้ใส่ใจนะไม่ได้เอาไปประพฤติไปปฏิบัตินะคนเหล่านี้ก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนคนโง่เขลาที่สร้างบ้านเรือนไว้บนทรายที่รู้ว่าทรายมันไม่ได้มีฐานที่แข็งแรงบ้านเราก็พังได้ง่ายนะใครไปปลูกบ้านบนทรายมันก็พังได้เร็วพังได้ง่ายเพราะทรายมันไม่มีความมั่นคงแข็งแรงนั้นตรงนี้แหละคือเรียกว่า คนสองประเภทสองคนสองคมนะคนประเภทที่หนึ่งคือคนที่รักพระวจนะคนประเภทที่สองหมิ่นพระวจนะคนที่รักพระวจนะ คมของพระวจนะจะเสริมสร้างเขาให้จำเริญขึ้นคนที่ดูหมิ่นพระวจนะคมของพระวจนะจะพิพากษาชีวิตเขาเพราะชีวิตเขาดำเนินไม่ได้ถูกต้องก็ทำให้ไปสู่การพิพากษาสู่ความตาย ดังนั้นเราจะ เป็นคนประเภทไหนดีครับ พี่น้อง
รักพระวจนะ
คนประเภทไหนครับ
คนที่รักพระวจนะ
คนที่รักพระวจนะ และพระวจนะจะเสริมสร้างเราให้จำเริญขึ้นเอเมนไหมครับ
เอเมน
เอาล่ะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรเราทั้งหลายเช้าวันนี้ให้เราเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นคนมีหัวใจรักพระวจนะของพระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าเราขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพรเราทั้งหลายด้วยให้เรานั้นได้รับความจำเริญขึ้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าเหมือนดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าคนที่รักพระวจนะจะรักษาชีวิตของตนผู้ที่ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรืองขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่เสริมสร้างเราทั้งหลายให้มั่นคงขึ้นในพระเจ้าขอพระองค์อวยพรเราทั้งหลายพระเจ้าอย่าให้เราเป็นคนประเภทที่ดูหมิ่นพระวจนะด้อยค่าพระวจนะของพระเจ้าอย่าให้เราเป็นคนประเภทนั้นเพราะเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราตกต่ำย่ำแย่เราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราไปสู่การพิพากษาไปสู่ความตายเราขอพระเจ้าทรงอวยพรนำเราทั้งหลายไปสู่แผนการดีสิ่งดีด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่นำพาเราก้าวไปขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
เอ